หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น Stop comparing yourselves of other people. เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนค่ะเพื่อนๆ ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำไมคนอื่นรวยกว่า ทำไมคนอื่นสำเร็จกว่า ทำไมคนนี้ประสบความสำเร็จเร็วจัง ทำไมคนนี้หุ่นดีจัง ผิวสวยจังเลย แล้วกลับมามองตัวเองมาเทียบตัวเอง ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าลงไป หมดคุณค่าลงไป ทำไมฉันไม่เหมือนเขา ทำไม มันไม่มีใครเหมือนใครนะคะเพื่อนๆ เขาก็เป็นเขา เราก็เป็นเรา จงเป็นตัวเองดีที่สุด ชีวิตคือการเรียนรู้ ชีวิตคือการต่อสู้ ชีวิตต้องพัฒนา ดึงค่ะเพื่อนๆ ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ให้โลกใบนี้ ให้สร้างสรรค์ ให้แก้ปัญหาผู้คน ให้การเรียนรู้ ให้การพัฒนา มาทำให้โลกใบนี้เจริญขึ้น กราสเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้ สู้ต่อไปด้วยกันนะคะ เพราะคุณคือมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ เป็นกำลังใจให้ค่ะ พบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ถูกใจคลิปนี้ติดตามกันด้วยค่ะ แล้วเราจะได้พบกันอีก Glazz Master Building